คนรอเนี่ย เวยเวยเบนจามินเวยเวยเข้าใจเวยเวยหามาเจอกะ เบน เวยล่อเออบ่ต้องใส่แบงก์ก็ได้บ่ได้งกขนาดนั้น ฝากคนไว้ก่อน เวยก่อนโอ้ย ค่ะแล้วตอนนี้เนาะตลกอ่ะ
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะก็เชียงใหม่ใช่ปะเราจะพาไปเที่ยวภาคเหนือกันค่ะพี่
เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูจะบอกว่า <laughs> น้องเบนใช่ไหม คือตอนนั้นหนูเรียนซัมเมอร์ค่ะพี่ ถ้าจำไม่ผิดเนาะอะไรนะซัมเมอร์อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะพระไทยเชียงใหม่ อย่างที่ เบนพูดประมาณนั้น นั่นแหละ ไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
เออแล้วก็เห็นเบนตั้งแต่เล็กๆอะค่ะเพราะเบนไปวิ่งอยู่ข้างโบสถ์ตรงพระไทยเชียงใหม่ แล้วคือหนูก็ตอนแรกไม่รู้จักหรอก แต่พี่สาวหนูวิ่งตามมันออกไปข้างนอกด้วยซ้ำ เพราะว่ามันน่ารักอุ้ยเด็กฝรั่งน่ารักจังเลยอะที่แท้บ้านอยู่ข้างๆพระไทยเชียงใหม่นี่เอง
แล้วพี่ไปทำอะไรที่เชียงใหม่อะครับ
พี่ไปเรียนหนังสือแม่พี่คนเออ
อ๋อไปซัมเมอร์ แล้วจำผมได้ยังไงพี่เจอกันแค่
จำให้ฉันจำได้เพราะว่าพี่สาวฉันอะ
ผมหล่อไง ไม่ต้องเถียงต่อเลยดีกว่า มาเลยครับ
เบื่อแล้วอ่ะเบื่อแล้วอ่ะทำไมแกไม่ใช้ปิกว่าฉันถามหน่อยเถอะ
เพราะว่า มันยืดหยุ่นกว่าแล้วมันเท่
ยืดหยุ่นนะคะ
มันยืดหยุ่นครับ
ขอบอกว่าน้องเบนจามินเล่นกีตาร์ใช้การ์ดค่ะไม่ใช้ปิกเขายืดหยุ่นกว่า
พร้อมหรือยังครับพี่
เฮ้ยน้องพร้อมยังเฮ้ยทำไมตาไม่เท่ากันวะ ล้อเล่นโอ๊ยไปเถอะเฮ้ยเล่นเล่นปะ
ไม่ร้องแล้วกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอ๊ยร้องอ่ะร้องดีๆนะ
ไม่น่าเจอเลยอ่ะ แม่สัวมาทำไมอ่ะ
언 니
โอ้ยไม่เอาพิธีพิธีพิธี
엄 마 엄마他是黑色啊
ใส่สูงฝันตีบังไป
你就是什么名字啊
เออส่งไปบอก
Excuse me, please sit up.
โอเค
Sit up. No, it's not meaning like that. Sit up.
โอเคโอเค
Okay, and
And sing.
yeah.
Okay, let's go it baby. Okay, let's do this man. หนึ่งสองสามเออ
La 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 la
ขอเสียงหน่อยเลย
la la la.
พี่สาวครับ
มาอีกที
สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน ส่งได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ
ขา
ตอนนี้ผมเป็น หนุ่มแล้วครับ
ว้า
มีแม่หญิงมาไรจับ
เยอะปะ
จะยับเอาผมไปเป็นแฟนร้อยตัว
ตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
อยู่พอด
อะไรโอ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บเจอกันเมื่อ2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและสนแก่นฮักเป็นพี่สาวบอได้เอามาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องชายพี่สาวครับ
เมา ครับ
ตอนนี้ผมมาฮักพี่แล้วครับ มาอยากรู้จักเลย คนออกไปกลับบ้านซะเลยลาลา
เบนจามินร้องดีๆหนูชอบ
กลับไปเลย ไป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  ไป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  ไปแล้วอย่ากลับมาเห็นให้ผมเห็นอีกรอบหนึ่ง
มันแต่งเองด้วยนะเนี่ย
เพลงนี้ผมมองไปทีเลยครับ
พี่ขอแบบดีๆอีกรอบได้ปะ